เอาละครับ สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ กับเกม Dragon Ball Z Dokkan Battle กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ในคลิปนี้เราก็อยู่กับตัวละครตัวฟรีนะครับ ที่ได้รับการ EZA เมื่อไม่นานมานี้นั่นเองนะครับ ก็คือ Goku Angel นะครับ ซึ่งตัวละครนี้นะครับก็ EZA พร้อมกับลูกๆของมันนะครับ ก็คือจะเป็นโกฮัง EZA แล้วก็โกเทน EZA นั่นเองนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้เราจะเริ่มต้นด้วยการทำคลิปรีวิว โกคู Angel ก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูความสามารถกันเลยแล้วกันนะครับ เพื่อไม่เสียเวลานะ ตัวละครนี้นะครับก็เป็นผู้นำ Other World Warrior นะครับ คีสาม All Stat บวก เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตัวละครสีเหลืองคีสาม All Stat บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็สำหรับ Leader Skill ก็เป็น Leader ตัวฟรีทั่วๆไปนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ ในส่วนของไม้ตายนะครับ ตัวละครนี้ทำการ Rest Attack กับ Defense หนึ่ง turn นะครับ แล้วก็ทำ Damage Supreme แล้วก็มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือโอกาสปานกลางที่จะ stun ศัตรูสอง turn นั่นเองนะครับผมนะ ก็สำหรับไม้ตายผมถือว่าดูดีมากๆนะครับ เพราะว่านอกจากจะมีการเพิ่ม Attack กับ Defense ให้ตัวเองแล้ว ยังสามารถ stun ศัตรูซึ่งสามารถใช้ได้ดีใน เอส บี อาร์ ด้วยนะครับ โอเคก็ไปต่อที่ Passive Skill นะครับผม ตัวละครนี้ก็มี Defense ตั้งต้น หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ภายในเจ็ด turn ดิ <laughs> ภายในเจ็ด turn แรกนะครับ ตัวละครนี้ก็จะมี Attack บวก หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ความสามารถในการปลดการ์ดศัตรูนะครับ แล้วก็ turn ที่ แปด ขึ้นไปเนี่ย Attack จะบวกเหลือแค่ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แล้วก็ความสามารถจะเปลี่ยนนะครับจากการปลดการ์ดศัตรูเป็น โอกาสหลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ จริงๆมันก็ไม่ใช่เปลี่ยนหรอก เพราะว่าไอ้ร่างก่อน EZA เนี่ย มันไม่มีความสามารถในการปลดการ์ดนะฮะ เออ นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของความสามารถถัดไปนะครับ จะได้ defense เพิ่มขึ้นทีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ้ยเดี๋ยวเอาใหม่ อ่า ความสามารถถัดไปนะครับ ก็เมื่อมีตัวละครโกเทนคิดอยู่ในทีมนะครับ ก็ จะบวก defense เพิ่มขึ้นทีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อจำนวนการหลบ การโจมตี เอ้ยกูพูดที่อะไรเนี่ย ทุกครั้งที่หลบการโจมตีได้ เออ ก็สูงสุด ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือหลบ สาม ครั้ง ก็จะได้ passive อ่า เต็มความสามารถนั่นเองนะครับ ส่วนความสามารถถัดไปนะครับ ก็เมื่อโจมตีพร้อมกับโกเทนคิดนะครับ ก็จะได้คีเพิ่ม สอง แล้วก็ Attack กับ Defense บวกอีก ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะมากนะ อ่า ส่วนความสามารถสุดท้ายนะครับ ก็ตัวละครแคทโกคูแฟมในทีมเรานะครับ จะได้คีบวกหนึ่ง แล้วก็ Attack กับ Defense บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยรวมตัวละครนี้จากที่ผม <laughs> จากที่ผมลองลองใช้มานะครับ ก็คือเป็น support นั่นแหละ ถึงแม้ว่ามันจะมีตัวเลขบวก Attack ที่สูงนะครับ แต่ว่า ตอนไปใช้งานจริงๆแล้วนะครับ มันก็ตีประมาณ สอง ล้าน กว่าๆนะครับ มันก็ไม่ได้มากมายอะไร แต่ว่า Defense นี่คือใช้ได้เลยนะ เออ ตอนที่มีโกเทนอยู่ด้วยนะครับ แต่ว่าพอไม่มีโกเทนเนี่ย มันก็ถือว่า โอเค มันก็ดีในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดูเวอร์เฉยๆนะ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูที่ potential นะครับ ตัวละครนี้ผมแนะนำว่าอัพเป็นเบิ้ลไปเลยแล้วกันนะครับ แต่ว่าที่เห็นผม อัพเป็นเบิ้ลสิบสี่ แล้วก็คีสิบสองเนี่ยเพราะว่าอันนี้มันก็มันก็อันเก่าแล้วเนาะผมลืมเปลี่ยนนะครับจริงๆผมแนะนำว่าอัพเป็นเบิ้ลสุดไปเลยจะดีกว่าข้อดีคือมันจะได้การเพิ่ม attack กับ defense เพิ่มขึ้นแล้วก็โอกาสในการ stun เพิ่มขึ้นนะครับอ่ะเพราะว่าตัวละครนี้มันก็ damage ไม่ได้หนักมากมายอะไรอยู่แล้วนะแต่ว่าถ้าใครจะเป็น cri ก็ได้นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับทางเลือกของแต่ละคนเพราะว่าเอาจริงตัวละครตัวฟรีเนี่ย ลองผิดลองถูกไปเลยนะครับ <laughs> เพราะว่ามันมันยังไงมันก็ฟาร์มตัวฟรีหามาปลดเอ้ยไม่ใช่ปลดแก้ potential ได้อยู่แล้วนะครับมันไม่ใช่ตัวกาชามันไม่ได้หายากขนาดนั้นนะครับอ่ะประมาณนี้ ส่วน Link Skill นะครับผมฟาร์มมาประมาณหนึ่งนะครับก็ถือว่าเยอะใช้ได้อยู่นะส่วน Link Skill คือคู่ลิงก์อ่ะ ที่ดีสำหรับ มันนะก็จะมีหลายตัวมากๆแต่ส่วนใหญ่จะเป็นพวก ร่าง base ทั้งนั้นเลยนะครับแต่ที่แน่ๆมีโกคู แอล อาร์ ตัวฟรีที่เราทำกิจกรรมแล้วมันจะได้มาเออเดี๋ยวผมก็ให้ดูแล้วกันส่วนโกฮัง Ultimate สีม่วงนะครับแล้วก็โกเทนคิดสีแดงที่เป็นตัวฟรีเหมือนกันอ่ะเออก็ลิงก์ได้ดีเหมือนกันนะครับ เอาจริงส่วนใหญ่คู่ลิงก์ที่ได้ห้าลิงก์นะอ่ะก็จะมีแบบตัวฟรีเยอะมากๆนะครับส่วนที่หกลิงก์ก็เป็นตัวฟรีเหมือนกันจะเป็น โกคูซูเปอร์ไซย่าสามสีม่วงนะครับแล้วก็ กลับมาเป็นร่าง base ที่ใช้บอลเกงกินั่นแหละนะ อ่ะก็ประมาณนี้แต่ว่าในคลิปนี้ผมจะ ทดสอบด้วยโกเทนแล้วก็โกคูก็คือคู่ลิงก์ที่ได้ห้าลิงก์นั่นแหละนะครับ อ่ะ ส่วน category นะครับตัวละครนี้อยู่ได้เยอะมากๆนะครับแต่ว่าที่คิดว่าน่าจะมีประสิทธิภาพที่สุดนะครับก็จะเป็นโกคูแฟมนะครับเพราะว่ามันก็เป็น support โกคูแฟมก็ทำให้ตัวละครเพื่อนเก่งขึ้นด้วยนะครับ อ่ะประมาณนี้นะเดี๋ยวผมเปลี่ยนผู้นำก่อนซึ่งทีมที่ผมจะใช้ในการทดสอบนะครับก็จะเป็นทีมโกคูแฟมที่เป็น lead หนึ่งร้อยแปดสิบหน้าหลังนะครับแล้วก็ คู่ลิงก์นะครับในคลิปนี้จะเป็นโกคูตัวนี้แล้วก็นี่ อ่ะก็เอามายืนคู่กันส่วนโกเทนก็ จะเอามา test ในอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือ ในคลิปนี้จะเป็นการ test แบบสองแบบนะครับก็คือเป็นแบบที่มีโกเทนอยู่ใน rotation ด้วยแล้วก็โกเทนที่ไม่ได้อยู่ใน rotation นะครับส่วนการเพิ่ม defense ยังไงมันก็ นานอะกว่าจะได้นะฮะ <laughs> เพราะว่ามันต้อง turn ที่แปดขึ้นไปถึงจะมีความสามารถในการหลบใช่ไหมอ่าฉะนั้นก็เราจะได้เห็นอ่า defense ในตอนที่ยังไม่หลบและก็หลังที่หลบไปแล้วนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยแล้วกันนะ ใน turn แรกนะครับก็ มีโกคูตัวที่เราจะรีวิวหนึ่งตัวนะครับแล้วก็คู่ลิงก็ไปอยู่ใน turn turn ถัดไปแล้วก็ ก็ turn หน้าหน้าอีกนะครับ <laughs> แล้วก็เอ่อ ไม่ได้ไม้ตายวะ ฉะนั้นผมขอ ทำอย่างนี้แล้วกันนะอ่ะ เพราะยังไงมันก็ไม่ได้ไม้ตายอยู่แล้วไงอ่ะ defense ตั้งต้นดูก่อนนะครับ defense ตั้งต้นแบบ ไม่มี support ตัวอื่นนอกจากตัวมันเองนะครับก็จะมี defense อยู่ที่ หนึ่งแสน ส่วน link skill ก็ได้แค่หนึ่งลิงก์นะครับเป็นลิงก์ ลิงก์อะไรวะเนี่ย จำชื่อไม่ได้ แต่บวก Attack แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็ไม่ไม่ได้อะไรมากมายอยู่แล้วอ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับคิดว่าน่าจะไม่ได้ยิงไม่ตายนะครับเพราะว่าสองตัวน่าจะน่าจะเอาไปกินหมดนะ เพราะว่ามันตัวสีฟ้าที่ชนะทางทั้งคู่และ damage ก็แรงมากๆนะซึ่งตอนนี้ผมอัดคลิปอยู่นี้นะครับตัวละคร แอล อาร์ Part สองนะของกิจกรรมนี้นะครับก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งก็เป็น แอล อาร์ Super Saiyan Goku and Super Saiyan Gohan Youth มั้งเออ นะฮะ ก็คือยังเป็นคู่คู่พ่อลูกเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นแบบไม่ใช่ Exchange แต่ว่าน่าจะเป็นแบบ อ่า ออกแนว Joy Force อ่ะเออที่แบบมาเป็นคู่เลยนะฮะ เอ่อ อืม defense ใครเยอะกว่าโกคูตัวนี้ฉะนั้นยืนหน้าไปเลยเพื่อน โอเค แล้วก็ที่ผมมาทำคลิป รีวิวพวกตัวฟรีก่อนเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ คือด้วยความที่มันไอตัวพวกเนี่ยไหนๆมันก็มาแล้วไง แล้วแล้วรู้สึกว่ามันจะทำง่ายกว่าไอพวกตัว Dokkan Fest อยู่แล้วเพราะว่าไอตัวโกคู อ่าโกคูโกฮังสีแดง Dokkan Fest ตัว ตัวที่มันมาใหม่อ่ะเออ ผมจะทำแบบน่าจะทำแบบยาวๆเลยเพราะว่าผมจะลงแบบทุกด่านให้ดูนะฮะเอ้ยไม่เชิงทุกด่านหรอกน่าจะเป็นแค่ เอส บี อาร์ Extreme เอส บี อาร์ แล้วก็ด่าน Vegeta Legend นะครับส่วน Red Zone เดี๋ยวผมน่าจะทำคลิปแยกนะ ส่วนตัวละครพวกนี้ตัวฟรีพวกนี้ไม่รู้ว่าจะสามารถลง Red Zone ได้หรือเปล่านะแต่ว่าก็มีบางตัวที่สามารถลงได้นะครับก็จะเป็นตัว Goku and จี จี นะครับ เออที่มันลงด่านโบลี่ได้นะเออใช้ได้ดีด้วยนะครับ อ่ะ อันนี้ turn ที่สามนะ อืม โกเทนพอไม่มีคู่ลิงก็ ไม่มีคิเลย <laughs> จริงๆสำหรับผมข้อเสียของพวกตัวฟรีที่เป็น sup พวกเนี้ยมันบวกคิน้อยไปหน่อยนะ ถ้าเกิดมันบวกคิเยอะกว่านี้ก็ สำหรับผมคือจะโอเคมากๆเลยนะครับ โอเคมาเดี๋ยวเรยเจ็ดวิเราได้คู่ลิงก์มาแล้วนะครับ แล้วก็ link skill ก็ได้ทั้งหมดห้าลิงก์นั่นเองนะครับจะมีลิงก์อะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน ผมไม่รู้ชื่อหรอกแต่ว่าจะเป็นลิงก์บวก อ่า attack defense แล้วก็คีนะครับแล้วก็นี้บวก attack แปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้บวก defense ใช่ไหม ผมจำได้อันนี้คือ All in the Family แน่ๆเออเพราะว่ามันมันมีลิงก์บวก defense ไม่ไม่กี่ลิงก์นะครับสำหรับครอบครัวโกคูนะนะอ่ะ เอาเป็นว่ามันมีทั้งหมดห้าลิงก์นะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดู น่าจะมีลิงก์พลังขึ้นเต่าด้วยมั้งเนี่ยใช่ไหม น่าจะใช่ ถ้าจำไม่ผิด <laughs> ขออภัยนะถ้าเกิดข้อมูลน้อยไม่ใช่ข้อมูลน้อยเดี๋ยวข้อมูลไม่แม่นเออ อ่า defense ตั้งต้นนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กับอีก เก้าพัน นะครับก็ตีว่าแสนห้าแล้วกันนะเพราะว่ามี support อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมตัวมันเองด้วยก็ ก็รวมๆกัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ จะโดนไม่ตายไหม <laughs> ไม่น่าทักเลยกู โอ้แสนเจ็ด พลังโจมตีสองล้านสองนะครับแบบมี support ตัวเดียวนะก็ถือว่าไม่ได้แย่อะไรนะอันนี้แบบยังไม่มีโกเทนอยู่ใน rotation ด้วยนะครับ ถ้าจะเล่นจริงๆผมว่าแนะนำว่าเอาโกเทนยืน role เดียวกับ โกคูตัวโกคู Angel ดีกว่านะ เพราะยังไงมันก็ได้ห้าลิงก์เหมือนกันไง แล้วก็น่าจะใช้ได้ดีใน เอส บี อาร์ ด้วยนะเพราะว่า โกคูมี stun โกเทนมีลด Attack ศัตรูนะครับมันก็ถือว่าใช้ได้นะ แต่ว่าความสามารถในการหลบใน เอส บี อาร์ ผมว่าไม่น่าจะได้ใช้หรอกเพราะว่ามันแปด turn นะมันนานเกินไปนะครับ อ่าผมว่าให้โกฮังตัวนี้ได้ stack ดีกว่านะ อย่างน้อยมันก็น่าจะพอทนมือทนตีนได้อยู่โอเค น่าจะไม่โดนไม้ตายมั้ง โอเค ห้าล้านสาม นี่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 อืม เรียบร้อยนี่ฮะ turn ถัดไปมีโกเทนมานะครับ ในรอบนี้เดี๋ยวขอดูหน่อยว่าถ้าเกิดยืนตรงกลางจะได้ defense เท่าไหร่เอ้ยได้ลิงก์เท่าไหร่ ได้ทั้งหมดเจ็ดลิงก์เลยนะเออ ส่วน defense สองแสนนะครับโกเทนเด็กก็ สองแสนเหมือนกันนะครับแต่ว่าโกเทนเด็กถึงแม้ว่าจะได้เห็นความสามารถในนี้ก็จริงนะครับแต่ว่าตอนจะทำคลิปมันเนี่ยผมจะ ทำใช้ทีม ที่มาจินเบจิต้าเป็นผู้นำนะเพราะว่าไอ้นี่มันอยู่ทั้งมาจินบูซาก้าแล้วก็ Gifted Warrior ด้วยนะครับก็จะได้ lead สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ โอเค เดี๋ยวผมจะ ให้ ยืนตรงกลางแล้วกันนะจะได้เห็นไปเลยนะครับว่า ลิงก์เต็มๆเนี่ยมันจะยิงเท่าไหร่ ส่วน Defense ก็ก็คือจะประมาณนี้อยู่แล้วเพราะว่ายังไง link skill ที่เป็น Defense เนี่ยมันได้ครบหมดแล้วนะครับ หรือเปล่า เอาไปช่างมาแล้วกัน <laughs> ไอ้นี่ยิงเท่าไหร่ห้าล้านแปด โอเคโดนแม้ตาย น่าจะพอกันได้หรือเปล่าอาจจะโดนแค่หลักแสน โอ้ สามล้านสามเหรอ สามล้านสามเลยเหรอ มันเยอะกว่าตอนที่ผมเทสนอกรอบไปเนี่ย แต่ว่าตอนนั้นผมไม่ได้ยืนตรงกลางนะครับ มันก็เลยได้แค่ประมาณสองล้านหก สองล้านเจ็ดอะไรประมาณนี้นะ เออถือว่าเยอะใช้ได้นะแต่ว่า ซับ support สามตัวเออรวมๆคือเมื่อกี้ rotation เมื่อกี้ support รวมๆคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ส่วน link skill คือมันมันได้เต็มถ้าเกิดฟาร์มลิงก์เต็มๆหน่อยอาจจะถึงสามล้านห้าได้นะเออถ้าเกิดยืน rotation แบบเมื่อกี้นะครับ เออเดี๋ยวให้โกฮังยืนตรงนี้แล้วกันเผื่อโดนไม่ตายนะฮะ เพราะตอนนี้แม่งสีฟ้าหมดเลย โดนยังไงก็เจ็บแน่ๆอ่ะ ขอได้ยิงไม่ตายก่อนก็พอแล้ว โอเคสี่ล้านแปด ขอติดครีได้ไหม อัพครีไปตั้งเยอะ อืมโอ้โหสั่งได้ดังใจแล้วก็โดนไม่ตายทันทีเลย โกฮังปะทะโกฮังโอ้ ก็ถือว่าไม่ไม่เจ็บเท่าไหร่นะ เพราะเพราะว่าเราแพ้สี่แล้วก็ด่านนี้มันก็เริ่มเป็นด่านหลังๆแล้วด้วยไง ต่อยท้องอืมสับคอมันสับคอหรือมันตบหัววะนะ <laughs> มา รอบนี้เป็น support สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำไม defense อ๋อ คราวนี้โกเทนหายไปแล้วเนี่ย defense ก็จะเหลือประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น เนี่ยแหละ อ่ะ ส่วนพลังโจมตีแบบไม่มีโกเทนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ้าว turn ที่แปดแล้วหลบหลบไปหนึ่งที หนึ่งล้านแปด <laughs> ก็ก็คือจะประมาณนี้แหละนะครับสำหรับ อ่าโลที่ไม่มีโกเทนนะ จริงๆผมเอาควรเอาถั่วเซียนมาด้วยนะเพราะว่าด่านนี้มันมีล็อกไง โอ้โหจะนานไปไหนเนี่ย เอ่อให้ยิง ตัวนี้ไปก่อนแล้วกัน ซ้ำไปเลย ส่วนอันนี้ก็ไม่ได้ไม่ตายอยู่แล้วตีตัวนี้ไปแล้วกัน โอเคโดนแม้ตายตั้งแต่แรก เก้าหมื่น เท่านั้นนะครับ แต่ขยันเบิ้ลอะไรตอนนี้วะเนี่ย ข้างหลังคงไม่โดนไม้ตายใช่ไหม ฮะ โอ้ shit เกือบตาย <laughs> เกือบตาย โอเค defense หลังจากที่เราหลบไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับก็จะมี defense อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น นะเออถือว่า เยอะใช้ได้เดี๋ยวต้องรอหลบอีกสองครั้งอ่ะแต่ผมจะตายก่อนหรือเปล่าประเด็นอ่ะ อืม ผมตีสีเหลืองแล้วกันนะ ถ้าไม่โดนไม่ตาย แล้วหลบได้ ก็น่าจะรอดอยู่ อ่ะผมว่าผมลองเสี่ยงแล้วกันนะ คือถ้าเรากดทุกตัวเลขนี้น่าจะอีกฝั่งน่าจะตายหมดเลย ซึ่งผมไม่ไม่ทำแบบนั้นแล้วกัน หลบให้สักทีเถอะนะเอออีกทีนึง โอ้โหแม่งหลบอยู่สองทีเชี่ย อ่ะ สีเขียวน่าจะตายอยู่มั้ง ถ้าเกิดจัดการสีเขียวได้เราก็น่าจะสบายขึ้นโอเคน่าจะสบายแล้วแหละ <laughs> น่าจะสบายมากๆอืมติดครีอีก ตัวนี้หกล้านหกนะฮะ อันนี้สีอะไรเนี่ยสีม่วงปะ อ่าสีเหลืองอ่ะโอเค ได้ฮิวมา ก็จึงหนึ่งมั้งเนี่ย โอเคโดนล็อก โกฮังแปลงร่างครับผม ผมกดลด damage ก่อนนะ เผื่อตาย <laughs> แปลงร่างไปเลยจ้า อ้าว ลืมเปิด Active Skill ไม่เป็นไร ได้กี่ลูก เจ็ดลูก แปดลูกกดไปเลยครับ อืม โอ้โหยังอุตส่าห์โดนไม่ตายดีนะกดลด damage คือต่อให้เราชนะสีแต่ defense เราน้อยอยู่นะฮะมันก็น่าจะโดนหนักอยู่ เนี่ยเห็นไหม <laughs> นี่ขนาดกดลด damage ไปแล้วนะ แม่งตีโคตรแรงเลย เจ็ดล้านนะครับเก็บไปแปดลูก link skill ก็ไม่ค่อยดี แต่มี support สี่สิบเปอร์เซ็นต์ cri ไม่ cri ว่ะ เก้าล้านหนึ่งโอเค โอเค เออ อือหือ โอ้ no แล้วมันล็อกเพื่อไม่ให้กูหลบ สุดยอดไปเลย อ่ะหลังจากหลบสองทีนะครับ defense ก็จะอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่น นะครับ อันนี้แบบมีโกเทนแล้วก็ support สามตัวนะฮะ แต่ว่ากูอยากหลบอีกทีนึงทำไมกูไม่หยิบถั่วเซียนมาวะเนี่ย ไหนๆก็ไหนๆแล้วขอใช้ active skill หน่อยแล้วกันนะ อืม อยากใช้หมัดไคโอ อืม นี่หลังหักไป
もう戦えねえはずだ。
เคลื่องทิ้ง เอ่อ defense แสนห้าผมว่ากดลด damage เพิ่มอีกสักชิ้นแล้วกันนะ กลัวตายมากๆเก้าลูก โอเค อันนี้น่าจะฮิวหนักๆ <laughs> ฮิวหนักๆ defense แสนหนึ่งมันจะฮิวหนักๆยังไงวะ อ่ะเก้าล้านสองไอชิ้นนี้โคตรเวอร์เลย ยิงไปพลังขึ้นเต่าเก้าล้าน เอ้ย อีกทีนึงว่ะ ต่อให้ไม้ตายก็ไม่เจ็บแล้วล่ะตอนเนี้ย แม่งเพิ่ม defense ไปเท่าไหร่อะสองร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ ใช่ป่าวะ <laughs> ใช่ป่าวะ หรือผมจำผิดวะ มัน max series ทั้งสองท่าปะ เอาไปว่าช่างมันแล้วกันนะ คริอืมตายเลยปะเนี่ย โอเค น่าจะจบแล้วแหละนะครับ ก็ จริงๆอ่ะ ถ้าเกิดมันหลบ อีกทีนึงนะ defense จากที่ผมจำได้มันน่าจะมาอยู่ที่ สามแสนสองถึงสามแสนสี่นั่นแหละ มันอยู่แถวๆนี้แต่ผมจำได้ไม่แม่นเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่ามันก็คงจะประมาณเนี้ยเท่าที่ผมไปลอง test มา โอเค กดไป ไม่หลบเลยเหรอ <laughs> ห้าสิบเปอร์เซ็นต์กู ไม่ตายด้วย โอเค หลบ ยังไงมันก็ตายอยู่ดีนะ อืม ติดคริไป โอเค อย่างน้อยก็คลิปนี้จบแบบไม่ตายนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ โอเคนะครับ ก็ สำหรับตัวละครนี้นะครับ ก็หลังจากที่ลองเล่นแล้วก็ลอง test มาเนี่ย คือยังไม่ได้ลองใน เอส บี อาร์ นะ แต่ก็คิดว่าน่าจะใช้ได้ โอเคแหละมั้ง แต่ว่า defense ตั้งต้นเนี่ยมันเนี่ย เอ่อ ถ้าไม่มีคู่ลิงก์นะครับ หรือไม่มีโกเทนเนี่ย มันจะน้อยมากๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราจะเล่นจริงๆ ก็แนะนำว่าเล่นคู่กับโกเทนเด็กที่ได้ อี ซี เอ เหมือนกันจะดีกว่านะครับ ก็โดยรวมตัวละครนี้ก็เป็น sup ที่ถือว่ายิงแรงไหม ถ้าเกิดได้แบบจัดเต็มทุกอย่างก็นั่นแหละ ก็คือประมาณสามล้านสามนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำแบบนั้นได้ทุก turn ไง นะ <laughs> มันไม่ได้ทำแบบนั้นได้ทุก turn นะครับ แต่ว่าก็ยังถือว่าอยู่ในระดับที่ดี ถ้าเกิดเล่นใน rotation หลักก็ถือว่าไม่ได้แย่ แต่ถ้าเกิดเล่นใน role ไม่ใช่ role ที่สาม อ่า ตำแหน่งที่สามนะครับ ก็ถือว่า เป็นตัว support ที่ดีเลย แต่ว่าเสียอย่างเดียวสำหรับผมคือมันบวกคีน้อยไปหน่อย แล้วก็ความสามารถในการหลบนะครับ ถือว่านานมากๆนะ เพราะว่า turn ที่แปดเนี่ย ในเกมยาวเนี่ยไม่สาม เอ้ย ในเกมสั้นเนี่ยไม่สามารถทำได้แน่นอน เพราะว่า มันระบุไว้เลยไงว่า turn ที่ turn ที่แปดขึ้นไปถึงจะมีความสามารถในการหลบนะฮะ แต่ว่าอย่างน้อยก็ยังดีที่มีความสามารถในการ stun ที่ทำให้เล่นในเกมสั้นได้โอเคนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ ถ้าเกิดใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใน ใต้ใต้คลิปได้เลยนะครับ <laughs> ลืมว่ามันอยู่ตรงไหนนะ เออ โอเค สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ